วันนี้จะมารีวิวนะครับรถบรรทุกนะครับเป็นรถหัวลากนะครับ Isuzu King of Truck นะครับซึ่งเป็นเอ่อ Isuzu GXZ สามร้อยหกสิบ แรงม้า เป็นเครื่องยนต์ดีเซลซูเปอร์คอมมอนเรลนะครับ ซี ซี อยู่ที่ เก้าแปดสามเก้า นะครับตัวนี้ครับ แรงม้า สามร้อยหกสิบ แรงม้านะครับตัวนี้ครับเอามาชมนะครับว่าหัวลากตัวนี้นะครับมีมิติอย่างไรบ้างนะครับ รุ่นนี้นะครับหัวเก๋งจะกว้างนะครับจากซ้ายถึงขวาคือสองเมตรห้าสิบเซนนะครับซ้ายถึงขวานะครับแล้วก็สูงนะครับจากพื้นนะครับ ถึงหัวเก๋งตัวนี้สามเมตรห้าสิบนะครับ แล้วก็จะมีเอ่อแอโรแม็กก็คือสปอยเลอร์หลังคานะครับจากโรงงานนะครับตัวนี้ ติดตั้งมาพร้อมเลยนะครับ เอ่อเริ่มจากตัวนี้ครับเป็นรถที่มีกระจังหน้าโครเมียมแบบรุ่นใหม่นะครับตัวนี้ครับ มันก็จะมีไฟ multi-reflector นะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับพร้อมเลยนะครับนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น เดก้าแท็กเตอร์นะครับซึ่งเป็นหัวลากนะครับรับประกันนะครับห้าปี ไม่จำเป็น วิ่งเท่าไหร่ก็ได้นะครับตัวนี้ครับห้าปีรับประกันเต็มเลยนะครับตัวนี้ครับโลโก้อีซูซุนะครับตัวนี้ครับ ก็จะมีปัดน้ำฝนนะครับมีทั้งหมดสามก้านรุ่นนี้เพราะหัวเก๋งมันใหญ่นะครับหนึ่ง สองแล้วก็สามนะครับนี่ครับ แล้วก็จะมีกระจกมองด้านข้างนะครับจะมีสองชุดแล้วจะมีสองด้านหน้าหนึ่งชุดนะครับตัวนี้เลย ถือว่ากว้างมากนะครับตัวนี้ครับ ด้านข้างนะครับจะมีสัญลักษณ์ GXZ สามร้อยหกสิบนะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับบันไดตัวนี้จะมีหนึ่ง สองนะครับตัวนี้ครับเพราะรถมันสูงมากนะครับ มาดูด้านข้างนะครับตัวนี้จะมีล้อกระทะนะครับนะครับนี่ครับมีน็อตล้อทั้งหมดสิบตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ สิบตัวนะครับตัวนี้ครับเป็นยางเรเดียลนะครับ Bridgestone นะครับจากโรงงานแบบนี้เลยครับ นี่เป็นซุ้มล้อนะครับถือว่ากว้างนะครับ ถัดมานะครับตัวนี้จะเป็นกันมอเตอร์ไซค์นะครับ ถังน้ำมันตัวนี้ก็จุที่ สามร้อยเจ็ดสิบลิตรนะครับตัวนี้ครับ สามารถเติมน้ำมัน บี สิบ ได้ดีเซลธรรมดาได้นะครับตัวนี้ครับอันนี้เป็นห้องเครื่องนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับอันนี้เป็นน้ำยาหม้อน้ำนะครับชุดดูแลรักษารถกรองฟิวนะครับ คัสซีตัวนี้ถือว่าใหญ่มากรูปตัว C นะครับถือว่าใหญ่มากนะครับ อันนี้เป็นกรองดีเซลนะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้เป็นล้อด้านหลังครับตัวนี้เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับต่อเป็นนะฮะ semi dump trailer นะครับตัวนี้ครับถือว่า dump ตัวนี้ยาวประมาณเจ็ดเมตรนะครับแล้วก็จากซ้ายถึงขวากว้างที่สองเมตรห้าสิบนะครับ ความสูงของตัว dump นี้ก็เมตรห้าสิบเซนนะครับ นี่ครับ มาดูครับตัวนี้จะเป็นสองเพลานะครับเนี่ยเพลาคู่หน้านี่เพลาคู่หลังนะครับ จะเป็นเพลาเอ่อเพลาหามแหนบตัวนี้ครับ นี่ครับ อ่าชมได้เลยครับ แบบนี้เลยนะครับซึ่งตัวนี้ต่อเป็นดัมเทเลอร์นะครับยาวนะครับตัวนี้ครับ ก็จะมีอันนี้เป็นการมอเตอร์ไซค์นะครับเป็นสแตนเลสนะครับ ก็จะมียางอะไหล่นะครับตัวนี้ยางอะไหล่ อันนี้ยางอะไหล่ของตัวที่เป็นตัวดัมนะครับนี่เลยนะครับซุ้มล้อนี่เป็นสแตนเลสนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพ่นสีนะครับสวยงามนะครับ นี่ซุ้มล้อจะยาวนะครับทำให้ดูใหญ่ขึ้นนะครับสามารถบรรทุกนะครับดินทรายแล้วก็หินได้เลยนะครับตัวนี้ครับบรรจุได้มากกว่าดัมธรรมดานะครับตัวนี้เป็นเซตใหญ่มากครับ สำหรับด้านท้ายครับก็จะเป็นรับสีอย่างสวยงามนะครับ มาดูสวยงามมากครับ นี่ พาชมนะครับ สำหรับล้อด้านหลังเนี่ยก็จะมีทั้งหมดอยู่แปดล้อนะครับด้านนี้ สอง สองเป็นสี่ด้านโน้นอีกเป็นแปดล้อนะครับตัวนี้ มีการมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่เลย สำหรับตัวหัวลากตัวนี้นะครับจะมีใช้เบรกแบบ แบบลมล้วนนะครับ นะครับลมล้วน แล้วก็จะมีจานตัวนี้เป็นจานรองแบบของแมกนัมนะครับตัวนี้ครับ นี่เลย มาดูที่ตัว เทรลเลอร์ดัมนะครับตัวนี้จะมีบันไดให้สองข้างนะครับเป็นสแตนเลสนะครับแล้วก็จะมีที่เก็บผ้าใบหรือว่าจ็อกกี้ด้านบนนะครับมีให้พร้อมแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็น หม้อลมเบรกนะครับเป็นแบบลมล้วนตัวนี้เป็นยางอะไหล่นะครับอันนี้จะกันกันแฉลบตัวนี้ครับเบรกกันแฉลบนะครับ แล้วแบตเตอรี่ตัวนี้ก็จะเป็นยี่สิบสี่โวลต์นะครับสองลูกนะครับ อันนี้จะเป็นท่อไอเสียนะครับซึ่งกันความร้อนนะครับตัวนี้แผ่นกันความร้อนนะครับ นี่เลยสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็น สูงมากครับเป็นยางยางพันนะครับเรเดียลเรเดียลด้วยนะครับ สำหรับภายในนะครับจะเปิดให้ดูนะครับ พิเศษก็คือเป็นเบาะแบบถุงลมนะครับตัวนี้ครับ เนี่ยครับแบบถุงลมนะครับ จะนุ่มนะครับตัวนี้ครับพวงมาลัย power นะครับมีแอร์แบ็กนะครับแอร์พร้อมวิทยุพร้อมนะครับ นี่ครับภายในกว้างขวางสบายเลยครับ นี่ครับบันไดก็จะมีสองขั้นนะครับ เพราะว่ารถนี้ถือว่าสูงมากนะครับ เอ่อเป็นเจ้าของรถตัวนี้ง่ายๆนะครับเจ้าหัวลากคันนี้พร้อมดัมนะครับเอ่อดาวเริ่มต้นเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือติดต่อ Facebook สมนึก ISUZU ออนไลน์นะครับ YouTube สมนึก ISUZU ออนไลน์หรือเบอร์มือถือนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หก เจ็ด แปด หนึ่งครับขอบพระคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับขอบคุณมากครับ